สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง อั๋น สายชิวนะครับ วันนี้ ผมจะพาทุกคน ไปสุ่มไต่แรงค์อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
This certainly is no grease.
ตัว
วันชำระบาปอ่ะ
Where's the food?
ตัว
The girls?
ตัว อาโมจิตัง ตัวไหนวะ ตัวตัว อาโมจิตัง เอ้ยจำผิดคน
มึงยืนตรงหน้าบ้านมึงเหรอ
จำผิดคนจำผิดคน
สู้สมรภูมิเอา
เออคือที่ตังเดี๋ยว
มันไม่จำเป็นคนแล้วมึงตังใคร
ตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
จำผิดคนเฉยดีละ
มันก็
จำผิดคนเฉยไม่ใช่
กูดำแล้วมึงก็ไม่กูใส่มาดำ ดำอะไรดำเหลืองดำอะไรเนี่ยมึงไปยืนหน้าสีน้ำตาลคืออะไร ตาบอดสีไง
จำผิดเฉยจำผิดซื่อๆที่ละ เดี๋ยวช่วยพี่ด้วย
ได้เลย
ช่วยพี่ด้วย
ไปเลย
ช่วยพี่ ด้วย
Do I have a plan?
โอ้ยพวกเล็กกินชาบูแล้วว่ะ
Eh, I'll figure it out.
ใช่ไหม
กินไปสิ
ไปอยู่แล้วหิวอยากกิน
มีแต่กำปั้นอ่ะ
เดี๋ยวก็ถ่ายรูปส่งให้ป๊าป๊า
เอ้ากูมาเมืองผิดเหรอไอ้เหี้ย
ไปไหนเนี่ยคะ ทางขวาเหรอ
องขวา อืม
โอเค
ไปแล้วเอากินเลยกินเลยกินให้มันอร่อย
แต่ถ้ามีM60หรืออะไรก็ได้ฟาร์มาก็ได้สองอย่าง
เฮ้ยมึงบังอาจวิ่งแข่งแซงรถหรือวะ
มีรถไม่มีรถก็พากันไปเลย เออมีรถก็พากันไปเลย
เฮ้ยเหี้ยตะกอยร่างหลังกูอะ
เอ้า
อีนี่มันเป็นตะกอย <laughs> กดสติ
อืมเจ็บก็ไปกินยาดิ
อืม
ไม่มีคนบักเดียว
เอา
มึงมันจะแย่งอะไรกูจำที่แตก ยัง
Skill cooldown อยู่
มีคนเหรอมันถึงไวจังวะ
130 130เดียว130เดียว
มันเด็กหน้าหมดเลย ไม่ตายให้กูเลยเหรอเดี๋ยวหน่อยนะ
เดี๋ยว
โง่บัก
เดี๋ยว
มันโง่ไอ้สัตว์กูมีตัวรอดไอ้สัตว์
ยิงเขาได้เนี่ยยิงเขาดาวนี่ว่าเขาโง่
ไอ้เหี้ยไปแช่
อาจิกิตัง
พอเขายิงตัวเองดาวคืนไปไงโอ้ย skill อะไรวะแซ่
อาจินิตัง นี่ตัง
แท็กเกอร์บนแท็กเกอร์บนแท็ก ตอร์
อยู่วุฒหน้า
เนี่ยมันควรส้นตีนกูแบบนี้แต่กูควรสาบอกดีๆนะ
ตังตัง
รักนะคะ
กูก็ไม่ได้อะไรเลยนะกูก็พูดดีๆของกูนะ อืม
<laughs>
อ้วนอ้วน
เหี้ย จ๋า
หัวเราะไป
ไม่เป็นไรค่ะ
หัวเราะไปไม่หัวเราะไปหัวเราะไปเลย
ไม่ ไม่ไม่ไม่
มึงอย่าหยุดมึงหัวเราะอย่าหยุดหัวเราะ
ไม่ไม่ไม่
มึงหัวเราะอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดไปต่อไป
ตังตังนะ
จำว่าแต่ตั้ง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  จะเล่นประมาณหรือ M60
ปามาได้เก็บเสียงนะ นั่น
จบไหม
ไอ้เหี้ยยักษ์ที่ไหนวะนั่น
รักจ้ารักที่จบไปจ้ะจะไปทุล
เสียงโคตรเหมือนน่ะ ตังตังอ่ะ อ๋อ
ได้หมดแล้วป่ะป๊า
ชิปอัพพี่ชิป
เอาว่าแต่ตั้งอ่ะ
ชิปอัพ
ไม่เล่นมาเลย
ทีน่ามีทั้งแฟนมีทั้งน้องหาของให้
ไม่ไม่อยากหาหรอก
พี่บาเลตไหมกระสุนบาเลต
พอแล้วเราก็พอแล้วลงเล่นเล่นไปก่อน
อ๋อบาเลตเหมือนกันเนี่ยพี่แย่งผมเล่นเหรอ
วะ
นะไป
อะไรของมึงไงดิ
ผมก็
เมื่อก่อนบาเลตจะมีสี่กระบอก
เอ้ยแบบเมื่อก่อนบาเลตทำไวมากครับพี่แบบยิงแบบโคตรไวมาก
โอ้ยเมื่อก่อนหาวันดูขับเป็นยังไงขับจน สับไหมล่ะ สับมันดี
อยากให้
โอ้ยแต่ก่อนมันยังไม่ nerf แต่ก่อนมันสับรัวสับเร็วได้แต่เดี๋ยวนี้อะมึงไปสับรัวสับเร็วที่ไหนไอ้เหี้ยสับติดติดขัดขัดอยู่นั่นแหละ
สับในคอมไงสับได้สับเร็วอ่ะ
ทำเร็วมากเลยพี่ทำหมิงอ่ะโคตรเร็วเลยโป๊ะ
ในโทรศัพท์ในอะไรยังเล่นได้แต่เดี๋ยวนี้เหรอไม่ต้องไปเอาอะไรกับมันเลย เขาบอกแล้วฟรีอันดับหนึ่งของเกมอันดับของไอ้เกมอันดับหนึ่งอะต้อง Free Fire เรื่อง nerf skin ดีๆเอา skin กากๆเข้ามา
ไม่เอาฟาร์มาสามไอ้วัน
นะเรื่องไอ้ skin ปืนไหนรู้ skin ปืนว่า skill ตัวละครไหนรู้สึกว่ามันดีเออแล้วมึงสั่งไอ้วอหาบ้านมึงตี อืม มีตัวชั่วโมงมีตัวชั่วโมงมีตัวชั่วโมงมีตัว
เฮ้ยมีคนชม
เต็มหน้าสองคนเลย
ชั่วโมง
<laughs> เต็มหน้า
ทันเหรอไม่ทันแล้ว
แล้วชีดีตังตังอ่ะ
ตังหน้าไอเดียวอะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมหัวเราะพี่อาร์มเป็นตังตังอ่ะ
ไอ้สัตว์เต็มฟีดกูเลยไอ้เฮีย
ใช่ใน TikTok เต็ม feed เหมือนกันไอ้อีคนที่เล่นอาร์ดิเตอร์ top ประเทศไทยนะพี่ มันถึงตังตังอ่ะผมหัวเราะเลยอะ
มัน ชุบกันได้แล้วมันชุบกันได้นะ
NPC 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 ที่อะไรก็ไม่รู้ว่าสัตว์กูจะเล่นดูอะไรของกูไม่ก็ดักไม่ก็ไอเนี่ยไอ
ของอยู่นี่
มังกรเต้นอ่ะ ขึ้นไหมของเองขึ้นฟีดไหม
เอาพี่
ฮะ
พี่
ฮะ
ลงมานี่เพื่อนเจอตัว พอนะเท่ากัน อืม ห่วยเอ้ยมาแย่ไอ้ตังตังเนี่ย
คนมีคนมีคนมีคน
เหี้ย ลงไป
เต็มที่เลยเฮีย
เขิน แล้วมันเตะเพียง
เดี๋ยวเต็มที่เลยพยายามบอก
ดูมาซ้ายมือพี่ซ้ายมือ หัวแตกนะ เฮ้ยหมดตี้หัวแตกไอ้สัตว์กูคมกว่าแค่นั้นแหละมาดิ
คุณไม่เอาบาเลตเขาให้ก็ไม่ได้คิวหรอกไอ้เฮียไม่จะ เอา
โอ
ไอ้สัส
พี่เนาะ
้ยไปเถอะกูรำคาญไอ้ตังตังเนี่ยตังหน้ามันนะมั้งน่ะ ถ้าออกตึงตึงหน่อยนึงนะกูจะพูดเลยตึงหน้ามึงนะ
ตัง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 
อ่ะตังตังมาตังมา
อ่ะ ชิปชิปชิป ไอ้สัส เขาจะรู้ไอ้สัส ว่าไอ้เฮียน้องรูปเหลือมันจะหล่อเนาะ
ใช่ครับ
ลงมาสีธัญญาเรียกรับเรียกหาเลยอะ ไอ้สัตว์กูเกลียดเด็กแว้นยิบหายเลย เฮีย เดี๋ยวกูบอกเลยนะว่า เออไม่มันก็ทั้งพี่ทั้งน้องไอ้เหี้ยรุ่นหลอนเท่ากันไอ้เหี้ย
เนี่ยตังตังมันน่ะ
พี่หลอนเลย
ไม่เปิดเสียงตังตังมันนะ
อืม เรียบร้อย
โดนเรียกคนอื่นลงไปละผ่านนี้ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
ยิง
ศรีธัญญาศรีธัญญารับภาษาด่วนอะไรประมาณเนี้ย
ยิงหัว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  น่าจะตัว
เอา
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเว้ยไปเดี๋ยวเอารักษาไปรักษา
ขอของหน่อย
ตาย เอ้ยเนี่ย
พี่มีใครมี ระเบิดมือมีไหมขอระเบิดไหม
หัวแตกเลยใช่ไหม
ว่านนางเขาตัวเต็ม
ตายไปตัวมั้ง
มีระเบิดไหมพี่ระเบิดมือ
ทำไม
ผมเอาสกิลระเบิดมา
พี่ก็มาคือระเบิด
ระเบิดสีลูกอ่ะ
ไอ้แต่มึงว้าไปอะพ่อมึงข้างบนอะ
มันตั้งไงมันมีตัวไอ้อ้วนมีตัวลงมา อย่าละฉันอย่าละฉันอ้าว โอ้ยเออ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 
ที่พี่มีแต่ตรง
ติดตัวเนี้ยแล้ว
Double kill.
ติดตัวเนี้ยแล้วเมื่อกี้ อืม
พี่มีอันนี้ไหมเนี่ยระเบิดมือ
ขอของหน่อย
เฮ้ย
อยู่ไหนอะ
ขาขึ้น
ที่แบบพี่ดาม ไอเดียวไอเปรตโดนไปดานหนึ่งสเต็ป
โอ้โห ให้เดียวเลยพี่
เดินเดียวโดนดานหนึ่งสเต็ป ไอเดียวลัดคิว โอ้ยกูเล่นเกมเฮ้ย
เลยพี่ มีระเบิดไหมเพื่อนเบอร์สามขอระเบิดหน่อย
ดูดิดูของเขาหนึ่งสี
เพื่อนขอระเบิดหน่อยเพื่อน
ครับ
มึงปล่อยคิวเลยนะไอ้เดียวไอ้สัส
โอเคพี่เพื่อนขอระเบิดหน่อยเพื่อน แลก แลกแลกแลก แลกกับไม่มีคิวแลกกับ
สวยมาก โอ้ยคิวกูไม่สนใจหรอกมีไม่มีอะ ได้เรื่อยๆกูอะ
อ๋อ อืม
ไหนหมดไปเฮีย
ไอ้ถ้าสปอนดูอยู่เนี่ย งานเยอะอีกกังกัง กัง กัง คนหายอยู่
อืม
ประมาณ
อืม
อยาก
อืม
งานเจ็บกัง
ก็
กัง กัง
เอาตัว
ว่าเอาแบบนะ น้ำเปล่าแบบ
อืม
ใช่น้ำเปล่าแบบใส่น้อยเดียว น้ำน้อย
Triple kill.
ลงกัดอีก
อ้วนล้างเขาสองตัวอ้วน
โอเคตายวงอะไรเยอะ โอ้ยสกิลใบเอ้ย
Quadra kill.
อ้วนมันมีตัวครบด้านขวานะระวัง
จี้หนีตัง
โอ้ย โอ้ กูได้คิวเดียวด้วยนะไอ้สัตว์แล้วแม่งก็อยู่ข้างๆกูอีกโอ้ย
Dominating.
โดนยิงฟรีเลยกู
นั่นไหนกันหมดวะ ไปไหนกันหมดวะเนี่ย
มีรถไหม ไปช่วยไอ้อ้วน
ไม่มีละ เต็มเลยละคิวเดียว หลังโอนเนี่ยรถอยู่หลังโอน
นี่
ไหนอ่ะ ไม่เห็น
ตายเฮียกู
ผมอะไร
Team Wipeout.
เอาไปแล้วเดี๋ยว
ไปเอง
ปล่อยสองตัวนี้พี่ขอยพี่เออ้วนได้ไหม ได้คิวเดียวด้วย
แม่งก็คิดว่าเพื่อนยิงตายมาไล่เฮียก็เลยไม่ได้สนใจข้างๆไอ้สัตว์เซอร์ไพรส์กูเลยไปละ
อ้วนลงมาเก็บของแล้วจะได้ไม่ต้องเล่นสนุกสนายละหาปืนดีๆเล่นแล้วไปยิงเข้าไป
อ๋อมันอยู่บนเขาเนี่ยสองตัวเลยใช่ไหม
เอาปืนผมไหมพี่เอาปืนผมไหม
อย่าพี่เอา
มาปืนผมไหม พี่อาร์ต
อยู่กับไอ้อ้วน
โอ้สองชาร์จโอ้อัดขนาดนั้นไม่ตายเฮียอะไรเนี่ย
ราวหนึ่งแล้วเดียว ไม่ใช่ไหม
Team Wipeout.
หงุดหงิดไปเฮีย กูช่วยยิงกูชาร์จแป๊บเดียวตาย
โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
กูชาร์จทีแม่ง
เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปและให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ
Can't.